เจริญพร ท่านผู้ชมและผู้ฟัง ทุกท่าน เนื่องจากว่าวัดเวฬุวัน ได้ขยายพื้นที่มาอยู่สร้างวัดป่ามณีการ สาเหตุ ที่ต้องขยายลงมาก็เนื่องจากว่าการทำงานในมวลชน มวลชนส่วนใหญ่จะอยู่ใน กรุงเทพและปริมณฑล ฉะนั้นเมื่อเราดูจากสภาพทั่วๆไปทั้งหมด ก่อนที่อยู่วัด เวฬุวัน แล้วก็ได้เห็นสภาพว่า ปริมณฑลในกรุงเทพ การที่จะเดินทางออกไปวัดป่าต่างๆ ตามหัวเมือง เป็นเรื่องที่ยากลำบาก ในการเดินทาง ฉะนั้นก็ทางวัดเวฬุวันก็เลยมีดำริที่เข้ามาอยู่ในวัดป่ามณีการที่จุดนี้ ฉะนั้นก็เมื่อได้ขยายพื้นที่แล้วก็ทำกิจกรรมเกี่ยวแก่กับงานมวลชนมา ตามแนวทางของ พระกรรมฐานที่ทำมาแต่ปางก่อน ก็ได้รับผลสำเร็จ ในการทำงานด้านมวลชน คือข้อที่หนึ่งก็ครอบครัวมีครอบครัวมีความสุข ขึ้น ลูกเต้าเราก็ที่มีการศึกษาเล่าเรียนไม่ก้าวร้าวกับพ่อแม่ ฉะนั้นก็เลยเห็นว่าโครงการนี้น่าจะเผยแพร่ต่อไป ก็เลยมีจังหวะและมีโอกาสได้คุยกับคณะทำงานเรื่องธรรมะทีวี น่าจะ ขยาย แนวทางด้านการปฏิบัติของเยาวชนและ ยุวชนต่างๆนี้ออกไปเป็น ทางสื่อต่างๆ เช่นว่า ธรรมะทีวี หรือที่มีทีวีโดยทั่วไปกัน ในภาคปฏิบัตินั้นให้มันมากขึ้น ฉะนั้นทางวัดเวฬุวันและคณะทำงานก็ถึงได้ ดำริ หากองทุนขึ้นมา เริ่มต้นจากการ ทอดผ้าป่า สองพันหกร้อย กองคือพุทธยันตี แต่ต่อไปก็ยังจะต้องอาศัย ทอดผ้าป่าอันนี้เป็นกองทุนสำหรับที่จะ อุ้มชูธรรมะทีวีให้อยู่ได้ เพราะมีรายจ่ายประจำเดือน อยู่เป็นจำนวนหนึ่ง ส่วนรายได้ทางวัดเวฬุวันและวัดป่ามณีการนี้ก็ สนับสนุนในโครงการต่างๆของวัด เช่น โครงการหนึ่งบวกหนึ่งได้สองได้สาม แล้วก็โครงการเปลี่ยนพันธุกรรมใหม่ อันหนึ่ง แล้วก็มีโครงการพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ตามป่า นี่โครงการหนึ่ง ส่วนโครงการพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ตามป่านี่ ปีหนึ่งจะมารับข้าวสารอาหารแห้งจากวัดเวฬุวันประมาณสี่ครั้ง คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา แล้วก็กลางเดือนสิบเพ็ญ นี่คือทางวัดเวฬุวันได้จัดส่งข้าวสารอาหารแห้ง จะเป็นจำนวน เดี๋ยวนี้มีวัดที่มารับอยู่ก็ประมาณยี่สิบกว่าวัด คือสิบกว่าวัดขึ้นไปถึงยี่สิบกว่าวัดขึ้นไปที่มารับข้าวสารอาหารแห้งนั้น ฉะนั้นทาง วัดเวฬุวันก็ได้ รับ บริจาคจากคณะศรัทธา ที่มาร่วมทำบุญที่วัดป่ามณีการ ในบางส่วน และอีกบางส่วนก็รับปัจจัยมาแล้วก็ไปจับจ่าย ในสิ่งที่ต้องการในตลาดขึ้นมาเพื่อว่าจะได้แจกจ่าย กับพระเณรต่อไป สาเหตุที่ทำก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อาจารย์ได้ไปจำพรรษาอยู่ในป่าองค์เดียว คือช่วงนั้น หลังจากงาน พระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ฟั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็หลีกตัวออกไปอยู่ปฏิบัติตามป่าคนเดียว องค์เดียว แล้วส่วนเป็นวันพระ ก็มีคนมาทำบุญใส่บาตรอยู่สามสี่คน ก็มีอาหารพอสมควร แต่วันธรรมดาเราบิณฑบาต หมู่บ้านตามป่าก็มีคนมีหมู่บ้านอยู่สามหลัง แต่เขาจะใส่บาตรวันละหลัง แต่บางวันก็ขาดไปไม่มีคนใส่บาตรเพราะไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน เขาเข้าไปในป่าบ้างเข้าไปในเมืองบ้างเขาก็ไม่ได้ใส่บาตร แต่วันนี้อาหารที่จะฉันในช่วงระหว่าง ไม่ใช่วันพระนี้ ก็คือมีข้าว กับยอดไม้บ้างเล็กน้อย แต่ไม่มีคนประเคนให้มีของวางอยู่ก็ไม่มีคนประเคนให้ก็ ก็อยู่อย่างนั้นจนกระทั่งว่ามันเสียไปคือปลากระป๋องมันก็เน่าไปทะลุไป พอเป็นวันพระมาอาหารก็เยอะสำหรับองค์เดียวมันก็เหลือฉันนะคนมาสองสามคน ฉะนั้นก็เลยภายหลังมาก็เลยมาคิดว่าเออเรามีกำลังพอที่จะสนับสนุนพระเณร ที่อยู่ตามป่าได้สององค์สามองค์ ถ้าเราสนับสนุนเขา ให้ได้ประพฤติปฏิบัติที่มีกำลังพอที่จะได้เดินจงกรมภาวนาได้ ไม่ใช่เป็นพวก เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกอยู่ เดินก็แทบว่าจะลมปิวไป ฉะนั้นก็เลยได้สนับสนุนได้คิดดำริขึ้นมาจากอาจารย์เสถียร ท่านเป็นคนดำริเรื่องการสนับสนุนพระเณรอยู่ในป่า ฉะนั้นก็ได้ทำกันมาเป็นประจำมาตั้ง ร่วมสามสิบปีแล้ว แล้วพอมาภายหลังมาก็เลยได้มาทำโครงการหนึ่งบวกหนึ่งได้สาม ก็ถึงได้เข้ามาอยู่ที่วัดป่ามณีการนี้ เสร็จแล้วก็มาดำริถึงเรื่องการสร้างเมือง อย่างสร้างเมืองกบิลพัส เขาสร้างมาจากลัทธิ ที่กบิลดาบส เจ้าหญิงเจ้าชายที่มาอยู่ในเมืองกบิลพัส จะต้องมีศีลเจ็ดข้อเป็นนิจ คือมี ปานาอทินนา กาเมมุสาสุลา หิริกับโอตตัปปะ นี่มีเจ็ดข้อนี้เป็นนิจ การสร้างเมืองที่จะได้บุคคลมีบุญมาเกิด อย่างเมืองกบิลพัสนี่สร้างมา หก แปดแสนหกหมื่น หรือแปดแสน สี่หมื่น พระมหากษัตริย์ที่ครองเมืองกบิลพัส ถึงได้มีบุคคลมีบุญมาเกิดคือพระสิทธัตถะ นี่เนื่องจากว่าเปลี่ยนความคิดดั้งเดิม จากความคิดที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมมา แล้วมาเป็นคนที่มีศีลมีธรรม ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนพันธุกรรมของคนใหม่ คนที่จะมาเกิดอย่างคนหนุ่มคนสาวที่จะมีครอบมีครัวอะไรพวกนี้ จะต้องมีศีลธรรมมาก่อน ก่อนที่จะมีครอบมีครัวไม่ใช่พวก ขี้ซ้อตอแหลหรือพวก สัมมาเลเทเมาอะไรต่างๆพวกนั้น เมื่อได้บุตรมาวิญญาณที่มาเกิด จะต้องเป็นวิญญาณที่มาจากฝ่ายเทวโลกกับพรหมโลกเท่านั้น ไม่ใช่เอาวิญญาณจากอบายภูมิมาเกิด ถ้าเราได้วิญญาณที่จากอบายภูมิมาเกิดอย่างเปรตก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดี สัตว์นรกก็ดี ดูที่ว่าคำว่าสัตว์นรกเป็นยังไงสัตว์เดรัจฉานเป็นยังไง อสุรกายเป็นยังไง เปรตเป็นยังไง ก็มีอธิบายอยู่ในหลายแห่ง แต่ถ้าเป็นคนมาจากเทวโลกกับพรหมโลกวิญญาณที่มาเกิดบัดนี้ เพราะสถานที่เกิดก็คือที่มนุษย์ เมื่อหมดบุญในเทวโลกพรหมโลกมาเกิดในเมืองมนุษย์ คนที่จะมาเกิดความคิดของวิญญาณที่จะมาเกิดในเมืองมนุษย์ จะต้องเลือกสรรพ่อแม่ยังไง พ่อแม่จะต้องเป็นบุคคลที่มีศีลธรรมมาก่อน ตระกูลนั้นจะต้องเป็นตระกูลที่ ไม่ขี้ซ้อตอแหลมาก่อนเขาจะต้องเลือกตระกูลก่อนที่จะเกิด อย่างพระสิทธัตถะที่จะมาเกิดในเมืองกบิลพัส พระสิทธัตถะจะต้องดูว่าพ่อแม่ เคยรักษาศีล มาตลอดชั่วชีวิตหนึ่งแสนปีไหม ในอายุไขของเขา สมมติว่าอายุไขร้อยปีพ่อแม่เคยรักษาศีล มาตลอดอายุไขแสนปีไหมมีหรือยัง แล้วจะเกิดในตระกูลของพราหมณ์ปุโรหิตและกษัตริย์เท่านั้นนั่น คนที่จะมามีบุญมาเกิดเขาจะต้องเลือกสรรจัดสรรในที่เกิดของเขา ฉะนั้นก็อาจารย์ถึงได้ตั้งโครงการขึ้นมาว่าเปลี่ยนพันธุกรรมของคนใหม่ ฉะนั้นโครงการนี้ก็ประสบผลสำเร็จอย่างช่วงเทศกาล ปิดเทอม ในการศึกษานี้ก็จะมีพวก ผู้ชายก็เรียกว่าสามเณร ผู้หญิงก็เรียกว่า พวกมาถือศีลก็เรียกว่า พวกอุบาสิกา จะมีคนหนุ่มคนสาวคนเด็กเล็กเด็กแดงมาตั้งแต่อายุห้าปีหกปีมาจนถึงยี่สิบสามสิบปี มาถือศีลอยู่ในวัดป่ามณีการนี้เป็น หลายร้อยคน ต่อปิดภาคเรียน หรือในระหว่างนอกภาคเรียนนี่ก็ช่วงวันหยุดช่วงอะไรเขาก็จะมาถือศีลกัน ก็ถึงว่า โครงการเปลี่ยนพันธุกรรมใหม่ อันนี้ทางวัดมีค่าใช้จ่ายก็คือ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหาร ยังบวชภาคฤดูร้อนปีหนึ่งสี่ห้าร้อยองค์นี่ก็ ทางวัดก็มีค่าใช้จ่ายคือค่าน้ำค่าไฟค่าอาหาร เพราะว่าคนมาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากเหมือนนี้อาหารการฉันก็ไม่ค่อย มีขาดตกบกพร่องบ้างทางวัดก็ต้องสนับสนุน ฉะนั้นทางเจ้าของวัดก็คือ ต้อง เป็นผู้ใจกว้างพอที่จะเสียสละ เห็นประโยชน์ของ สาธารณประโยชน์ ที่จะต้องเสียสละ ฉะนั้นการ ได้ โอกาสที่ว่าธรรมะทีวีจะเปิด เป็นทางการในช่วง ระยะไม่นานข้างหน้านี้ ฉะนั้นอาจารย์ก็ขออนุโมทนาใน ทีมทำงานของธรรมะทีวี เพื่อให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายและตามความประสงค์ที่ว่าจะ เผยแพร่ธรรมะ ของพระกรรมฐาน สาย หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเข้าไปสู่มวลชน แล้วก็ ให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นก็ ปรารภข้อปฏิบัติมาหรือปรารภเบื้องต้นให้ฟังแค่นี้ไปก่อน <coughs> กี่นาที